เฮียครับ ถ้าออกจากบ้าน แล้วให้เฮียเลือกห้อยพระได้องค์เดียวเท่านั้นเลย ในการเดินทางออกจากบ้าน เฮียเลือกห้อยพระอะไรครับ
เออผมตอบมั่นใจนะผมต้องเลือกหลวงปู่ไข่วัดบางเลน
ครับ อ๋อ
นะครับเออก็เป็นพระเกจิที่ผมเออเคารพนับถือแล้วก็
ครับ
ผมนับถือเยอะมากพระเกจิรุ่นเก่าเนี่ยผมนับถือ
อืมครับ ครับครับ ครับ
ผมมีแล้วก็ยังเก็บสะสมแต่ว่าผมห้อยไม่หมด
ครับ ครับ
นอกจากในวาระสำคัญสำคัญผมว่าอาจจะอาราธนาท่านมาเหน็บเหน็บบ้างอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้น
อืม ครับ ครับครับครับ แล้วก็ทีนี้ครับ คำถามอีกหนึ่งคำถามครับเฮีย ตะกี้เฮียเลือกไปแล้วคือ เอ่อ หลวงปู่ไข่วัดบางเลน
อ่า
ทีนี้ครับมีประสบการณ์อะไรที่เคยพบกับตัวเองจนทำให้กลายเป็นความศรัทธาอย่างมั่นใจเลยไหมครับ อ่าถ่ายทอดให้ฟังหน่อยครับ
โอ้มันมันมัน มันจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยผมห้อยท่านมาตั้งแต่เด็กแล้วก็
ครับ ครับ
เหมือนพระองค์แรกผมก็ห้อยหลวงพ่อพ่อไข่อ่ะ
โอ้ องค์แรกก็ห้อยปู่ไข่เลยเออครับ
อ่าประมาณนั้นเออ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆเนี่ยผมผมมีประสบการณ์หลายอย่างนะ
ครับ
เอาอันนี้เหตุการณ์นี้ผมเคยเล่าจำไม่ได้แต่ครั้ง
ครับ
ครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยซ้อนมอเตอร์ไซค์
ครับ อืม
เพื่อน
ครับ
ผมเที่ยวออกจากร้านผับร้านเหล้าสมัยก่อนตรงผ่านฟ้า
ครับ อา
แล้วก็จะข้ามไปทางประตูผี
อืม
ตรงแยกตรงนั้นก็คือแยกผ่านฟ้าอ่าแล้วแล้ววิ่งจากถนนตรงนั้นเรียกถนนอะไรไม่รู้ก็จะก็จะเข้าไปทางประตูผี
แก้ผ่านฟ้า ครับ
ตำรวจก็ตั้งด่าน มี พี่คนหนึ่งรุ่นพี่เล่นพระเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วผมอ่ะก็ซ้อนท้ายเขามีรุ่นน้องอีกคนหนึ่งขับอยู่ข้างหน้าแล้วเขาเห็นด่านเขากลัว เขาเบรกปุ๊บแล้วก็หันกลับ รถมอเตอร์ไซค์ของรุ่นพี่ที่ผมนั่งซ้อนไปเนี่ยเขาขับชนเลยปั้ง ไอ้เพื่อนที่รุ่นน้องที่กลับรถแล้วเราชนมันเนี่ยมันลุกขึ้นแล้วมันก็สตาร์ทรถไปได้แต่ว่ารุ่นพี่ที่ขับล้มลงไปเหมือนกันแล้วก็หน้าเนี่ยทิ่ม ไปบนบนถนน
ถนน ครับ โดยที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรด้วยวันนั้น
ไม่ได้ใส่ตอนนั้นยุคนั้นยังไม่มีการให้ใส่บังคับสวมหมวกกันน็อก
อืม ยังไม่มีอา ครับ
ฟันก็หักหน้าเขากระแทกลงไปเนี่ยฟันก็หักปากก็เจาะ
อื้อฮื อ อื้อฮือ
นะแต่ผมเนี่ยจำได้เลยผมอยู่ดีปึ้งเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ผมรู้สึกว่า มีใครมามาประคองตัวผมอะ
อืม
ให้นั่งอยู่บนตัวไอ้รุ่นพี่ที่มันขี่รถเนี่ยลากไปกับถนนปื๊ด
อืม โอ้โฮ
จนหมดหยุดผม เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยรถชนแล้วเอ้า ไอ้พี่นี่มันนอนอยู่งี้ผมก็เลยอุ้มเอาเห็นตำรวจตั้งด่านก็เลยแต่ไม่ได้มีความผิดอะไรนะ
ครับ
ก็ลุกขึ้นมาแล้วก็จับจับ ผมไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรผมจำได้ว่ามือผมซ้นๆตรงนี้นิดนึงเพราะว่าลงไปกระแทกอะไรหน่อยนึงตอนตอนมันมันมันจบอะแต่ผมว่าผมขี่ตัวมันอะตลอดผมไม่ได้ถลอกอะไรเลยแต่มันเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ อืม ครับ
ทั้งหน้าหน้าปากฟันหักครึ่งนึง